สวัสดีวันอังคารจ้ะเพื่อนๆ อากาศแจ่มนะคะ วันนี้แล้วก็ แต่ก็ยังเย็นๆหนาวๆอยู่นะคะ ออฟมีสินค้าฟรีมาแบ่งปันนะคะ วันนี้เพื่อนๆ ไฟเบอร์จ้ะเพื่อนๆโรเซ่ไฟเบอร์หนึ่งกล่องเท่ากับสองซองนะคะหนึ่งสองซองเท่ากับผักแล้วก็ผลไม้ล้วนๆเลยนะคะ ทานก่อนนอนจ้ะเพื่อนๆ เช้ามาถ่ายออกหมดเลยนะคะ ถ่ายออกมาเป็นกิโลเลยจ้ะ ช่วยดีท็อกลำไส้ล้างลำไส้ช่วยขับของเสีย ช่วยทำให้ลำไส้ของเราสะอาดนะคะ ห่างไกลจากมะเร็งลำไส้จ้ะ ไอแอปก็โหลดฟรีสมัครฟรีรับเซ็ตทดลองฟรีนะคะเพื่อนๆ ทานก่อนนอนนะคะ พุงยุบเลยจ้ะเพื่อนๆออฟก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่ถ่ายยาก ถ่าย ถ่ายแข็งจ้ะ จนทำให้เป็นริดสีดวงออฟก็เลยไปกดรับมาทาน แล้วก็ทำให้ริดสีดวงออฟหาย ไม่ปวดบิดไม่ทรมานนะคะ รสชาติก็อมเปรี้ยวอมหวาน หอมแอปเปิลหอมกีวีจ้ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ คลิกลิงก์ใต้โปรไฟล์เอาเข้าไปรับเซ็ตทดลองได้ฟรีเลยนะคะ